สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกครับ แต่ว่ามาพ้อเห็ดปวกจิกครับ อยู่คูสาเจ้าของครับพี่น้อง กำลังออกเลยครับ อุ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะ ฝนก็ตกครับ นี่ เห็ดปวกจิก ออกจนเฒ่าแล้วครับ บ่เห็น อุ้ย ดอกงามๆครับ แต่ว่าเป็นดอกน้อย น่าจะมีอยู่ครับ บ่ได้ย่างหานี่ เปื่อยแล้วครับ เอาเก็บเอาแต่ดอกอ่อนๆเพิ่นเนาะ นี่ครับ มันเป็นเห็ดปวกแห้งครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ฮอดเพิ่นออก เกือบจะบ่เห็นครับ พุ้นดอกหนึ่ง ขอใช้อนุญาตนะครับ เบิ่ง เห็ดมันออกจนแห้งครับ บ่เคยเก็บจักเทื่อหม่องนี้ ลุ้นนำกันครับว่าสิได้หลายปานใดนะครับ เพิ่นแห้งแฮง นี่ครับ ฝนก็ตกปรอยๆครับ เพิ่นอยากขึ้นอยู่ ของมันแห้งครับ ขึ้นบ่ได้ เดี๋ยว ดีครับพี่น้อง เดี๋ยวหาถุงก่อนครับ หาถุงมาใส่ เอาหมวกก็ได้วะ นี่ครับ เป็นเห็ดปวกแห้งครับ เกือบจะบ่เห็น ฝนก็ตกบัดนี้ เดี๋ยว โอ้ พี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ลักออกครับ สิได้ย่างหาก่อนครับ ว่าเพิ่นออกไปทางใดเนาะ ไปหานำกันครับ ไปครับ นี่ครับ ใกล้ๆเถียงนาเลยครับพี่น้อง โอ้ พี้ครับพี่น้อง ทางพี้ก็มี นี่ครับ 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 มาพ้อก็มาพ้อมื้อฝนตกครับ แต่ก็ถือว่าหมานอยู่ ฝนตกก็ตกบ่แฮงดอก มีเถียงนาอยู่ครับ เดี๋ยวเข้าเถียงนาเนาะ มาปลูกต้นไม้ครับ ปลูกต้นยางนาครับ กับประดู่ที่เหลือครับ มื้อนั้นเราปลูกนำกัน ปลูกบ่เบิด มาปลูกอีกรอบครับ เออ มันขึ้นบ่ได้ มันแห้งแฮง โอ้ย มื้อเช้าพ่อกับแม่เพิ่นก็มาอยู่เด้ครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้หา นี่ ฝนก็ตกครับ พู้นครับพี่น้อง วนแหน่จักหน่อยครับ เก็บเห็ดปวกครับ คาฝนเลย พู้นข้างล่างก็มีอยู่ครับ คูสาเฮาเองครับ เก็บบ่ต้องย้านไผมาญาด เพราะว่าเขาบ่ฮู้ว่ามันออกครับ <laughs> มีไผมาแล้วครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ดอกนี้ อู้ พี้ กำลังออกจีน้อยๆครับ หม่องนี้พี่เพิ่นเห็นหัวแต่โดนเลยนะครับ หัวเห็ดปวก หัวโทนนะครับ ดอกโทนมันจะออกก่อนดอกสองดอก แต่มันถือว่าดอกน้อยแฮง น้อยหน่อย เดี๋ยวเฮายามหม่องก่อนครับ ยามหาเห็ดก่อน นี่ครับพี่น้อง ออกใหญ่ๆครับ นี่ครับ พู้นครับ ข้างในก็บานเต็มอยู่ครับพี่น้อง หลายครับ ถือว่าหมานอยู่ อู้ เสียมบ่ได้เอามาครับ พี้กำลังขึ้นเต็มเลยครับพี่น้อง พี้ เดี๋ยวเอาเสียมก่อน นี่ครับ เป็นปีแรกที่มันออกตรงนี้ครับ ทุกปีมันจะออกอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวเอาเสียมก่อนครับ เดี๋ยวไปเอาเสียมก่อนเนาะ ทางนี้อันน่ะ ทางนี้น่าจะออกดิ นี่ครับเสียม กะ อุ้ย นั่นครับดอกหนึ่ง อันนี้ก็วันที่ 9 ตุลาครับ 9 ตุลาเนาะ เดือนตุลาแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ฝนก็เริ่มเงียบๆแล้วครับ ตอนแรกก็บ่ได้ว่าจะมาหานะครับพี่น้อง เห็นไอ้พี่ทางไอ้กาฬสินธุ์เพิ่น เอ้ย สกลนครครับ เพิ่นเก็บในยูทูบครับ ก็เลยว่า เอ้ย บ้านเฮาน่าจะออกพร้อมกัน ก็เลยมาหา เมื่อกี้ก็บ่ได้ตั้งใจหาหม่องนี้ซ้ำ มื้อเช้าก็ได้เห็ดปวกตาบไปดอกใหญ่ๆครับ อันนี้เป็นดอก บานๆ เอาไปแกงนะครับพี่น้อง แกงใส่ผักติ้วเนาะ หอมๆ พี่ครับ ป๊าด จีกำลังออกงามๆครับ หมู่เฒ่าก็มี หมู่จีก็มี แต่ดอกน้อยๆก็แซ่บครับ เบิ่งครับพี่น้อง ดอกน้อยๆอ่อนๆครับ นี่ครับ หักซ้ำ นี่ครับ โอ้ ขาเพิ่น เห็ดปวกแห้งมันก็จะจังซี่แหละครับ อันนี้ฝนก็บ่ตกมาเป็นเกือบจะเดือนแล้วครับพี่น้อง ก็เลยอันเห็ดปวกแห้งครับ นี่ครับ เป็นแป้น เป็นแป้นเลย อันนี้สาเฮาปีนี้เฮาก็ปล่อยปลานิลครับพี่น้อง ปล่อยปลานิลไปหลายอยู่ครับ หมดเป็นพันหมุนครับพี่น้อง แต่ว่ายามมันอยู่มันสิยั่งเขาบ่ <laughs> อุ้ย นี่ครับ เต้นบักอย่างแฮง มันอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนี่ครับ ย้านเจ้าของเพิ่นหลาย เจ้าของเพิ่นมาเอาหลาย มันก็สิเหลือไว้ให้เฮากินอยู่แล้ววะเนาะ นี่ครับพี่น้อง เก็บต่อครับ เก็บกันต่อครับ ไม่เก็บต่อนะ มามื้อนั้นก็แตนตอดครับ มานานี่ แตนหลายหลาย แตนลามไหมครับ ทางบ้านพี่น้องมีบ่ครับ คอมเมนต์หน่อยนะครับ เก็บเห็ดก็มาเก็บนำกันครับ มุดจอมาเก็บนำกันครับพี่น้อง เดี๋ยว เคลียร์พื้นที่ก่อน โอ้ย เตะซ้ำ อุ้ย หัก ดอกน้อยแฮงครับ แต่แกงหวานๆ นะครับนี่ เอาไปตำใส่น้ำพริกครับพี่น้อง เอานึ่ง ตอนนั้นนึ่งไปให้พี่อยู่กรุงเทพฯครับ เพิ่นก็ได้กิน เพิ่นก็ว่าแซ่บอยู่ บ่เน่า บ่เน่า เอ้ย บ่เสียครับ แต่ว่ามีพี่คนหนึ่งถามมาว่าอยากขายบ่จั่งซี้ มัน โอ้ กว่าสิได้กิโลหนึ่งมันหลายเด้อครับพี่น้อง มันต้องหลายๆ หมู่ ห้าหกหมู่จั่งสิพอกิโลครับ เพราะว่าเพิ่นดอกน้อยเนาะ ยามนึ่งไปมันจะยุบครับ มันจะยุบกว่าเก่า เคยแล้ว เคยส่งมาให้พี่แล้วครับ กินได้ครับ พุ้น หลายอยู่ครับ คลิปนี้ก็ยาวแหน่จักหน่อยเด้อครับ โอ้ พี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งครับ ดู ดอกอ่อนๆ ครับ ก่อนกลับบ้านสิได้แวะหาอีกหลายหม่องนะครับนี่ เพิ่นออกจั่งซี้แล้ว เพิ่นสิออกพร้อมกันหลายหม่องครับ เห็ดมันจะออกพร้อมกันทั้งป่าเลย ถ้าเราได้หมู่หนึ่งเราต้องหาอีก เพราะว่ามันจะมีหลายหมู่ครับ นี่ครับ ดอกงามๆ พี่ครับ ดอกตูมเพิ่นกำลังโผล่ อู้ ตูมเพิ่นครับ เตรียมไว้แล้ว ดินมันแข็งครับ ดอกนางม่วงน่าจะออกเลยครับ พี้ครับอีกสองดอก ตอนนี้ก็เริ่มมุดกอไม้แล้วครับ เปิดออกไปก็มีหลายครับพี่น้อง ต้องค่อยๆเปิดครับ เดี๋ยวกีบมันแตก มองเห็นไหมครับ กำลังเต็ม ออกดอกเต็มเลย เกือบสิบ่ได้กินเนาะ เกือบสิบ่มานาครับมื้อนี้ อึ๊บ ถ้าปล่อยไว้อีกมื้อนึงนี่เฒ่าเลยครับ เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ย งามคัก คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแหน่นะครับ กดไลค์หลายๆเลยครับพี่น้อง กดติดตามแล้วก็เอิ้นหมู่มาเบิ่งครับ <laughs> นี่ครับ ช่วงนี้เก็บเห็ด อุ้ย คัก มีหยัง เบิ่งครับพี่น้อง แต่ข้างเทิงมีแตนบ่ มีแตน <laughs> มุด มุดอย่างเดียวครับตอนนี้ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ที่จริงถ้าเก็บอะ ค่อยๆเก็บอะ สิได้ดอกงามอยู่ครับ อันนี้มันข้อจำกัดทางเวลานำครับ เราต้องถ่ายลงยูทูบนำ มันก็สิบ่ได้งามปานใดเนาะ พี้ครับพี่น้อง เบิ่งฝั่งพี้ครับ <coughs> กำลังพ่นก็มี นี่ครับพี่น้อง นี่หมู่หนึ่ง พู้นทางพู้นดอกบักอย่างใหญ่เลยครับ ปีเดียวแต่ดอกอย่างใหญ่ สิพาไปเบิ่งครับ นี่ครับ ตอนนี้เฮาก็ได้สิเต็มหัวหมวกแล้วครับพี่น้อง ที่ทางพี้ก็มี แต่บ่หลาย ดอกสองดอกครับ ว่าสิมาปลูกต้นไม้ คือสิบ่ได้ปลูกแล้วครับพี่น้อง เก็บเห็ดครับ <laughs> สิค่ำด้วย จะค่ำแล้วด้วย ทางนี้ก็สิบ่ออกมาหลายปานใดดอก ไหล่ะ เป็นดอกอย่างงามครับ ก็เดี๋ยวจบคลิปไปด้วยดอกนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกอย่างงามครับ ครับ คลิปนี้เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง นี่ครับเด้อ ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามครับ